Hi สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ ยะลาค่ะ ตอนนี้เรามาทำอะไรกันดี
มากินชาบูค่ะ
วันนี้มากินชาบูนะคะ จะแนะนำร้านเด็ดที่ยะลาที่แบบไม่ควรพลาด เราออกมาประมาณสามรอบแล้วนะร้านเนี้ยก็คือเด็ดมาก ไป อันนี้มีผู้ช่วยของเรานะคะ ไปกันค่ะ เราก็จะไปกินชาบู แล้วก็ต่อจากนั้นเราจะไปไหนต่อที่ยะลา มาติดตามดูนะคะทุกคน ไปเลย
โอเค
ทางเข้าร้านนะคะ แบบไม่จำเป็นต้อง walk in มาก่อนก็ได้แบบทุกคนมาได้เลย ซึ่งจะอยู่ตรงกันข้ามกับร้าน รสเอ่อเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรส ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านมากิชิ อันนี้เราสั่งเป็น น้ำชาบูกับ กับต้มยำนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ชา นะคะ ก็คือสะอาดแล้วก็สดมากแบบที่ร้านก็แบบคนประมาณแบบไม่เยอะนะ เดี๋ยวปะสาหร่ายนี่ อืมจ้าจ้า อันนี้คือน้ำจิ้มเขาเด็ดนะคะ น้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้ม แล้วก็ดูกุ้ง โอ้โอ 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 มาต่อกันด้วยไอติม ก็ตอนนี้นะคะ ก็ดูสภาพ ก็คือแต่ละคนก็คือแบบ ส่วนเราก็ไอติมหมดไปแล้ว แล้วก็เฮ อะไรไม่รู้เดี๋ยวนะ บิลของเราในวันนี้นะคะ ทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหกบาท อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มบวก อาหารบวกเครื่องดื่มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่เวลาเขาจะกำหนดเวลานะ เก้าสิบ นาที เนี่ยตามนี้เลยนะทุกคน มากันได้ที่ มากิชิยะลา ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะในร้านแบบเยอะแล้วอะ ตอนเรามาก็คือคนยังน้อยอยู่ ไม่ไหวแล้ว ก็ตอนนี้นะคะ เราก็เพิ่งออกมาจากร้านนะคะนี่นะคะร้านก็จะอยู่ตรงนี้ ซอยสันติสุข นี่นะคะเข้ามาในร้านนะคะ นี่ก็ออกมาแล้วค่ะได้อิ่มมาก เดี๋ยวดูกันว่าเราจะไปไหนต่อ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับ น้องนิสนะคะ น้องนิสปาปิยองกุ๊กกุ๊กอุกอีกุ๊กกิ๊ก
สวัสดีค่ะ
มาเดินมาโดนแสงดิ
นี่นี่แสงแสงเนี่ย
ไปค่ะ ตอนนี้จะไปไหนต่อคะ
ไปไหนดีโคลิเซียมค่ะ
วันนี้จะไปคอลิเซียมต่อค่ะ ไปเจอกันคอลิเซียมปิ๊งจะมาดูหนังนะคะ ก็คือ ก็จะมีวันนี้จะฉายเป็นหนัง จะดูที่หน้าจอได้เลยนะคะ จะมีเพื่อนไม่สนิทธี่หยดสัปเหร่อแล้วก็แบบพวกแอนิเมชันนะคะ แต่เราก็ไม่ดูค่ะ เพราะว่ามันเกินเวลาที่เราจะดู ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปละหมาดกัน แล้วก็ไปไหนต่อติดตามด้วยค่ะ บาย ไป อันนี้อยู่โคลิเซียมแล้ว ไปลงลิฟต์ชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวห้องละหมาดอยู่ชั้นหนึ่งของโคลิเซียมตรงทางเข้าไปค่ะ จะมีของทุกอย่างเลยนะคะ ที่คนอยากได้มาทางรองเท้าเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่ก็จะมีชั้นล่างนะคะ ทั้งหมดมันจะมีประมาณสี่ชั้นนะคะ ก็ชั้นบนสุดจะเป็นชั้นดูหนังเมื่อกี้นะคะ ก่อนนี้นะคะ ห้องละหมาดเราจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนใคร หาไม่เจอก็ให้ดูร้านรองเท้านะคะ โอเค ไปละหมาดค่ะ เราก็อยู่กันที่กันที่ยะลาที่เดิมนะคะ แต่เรามาที่ลับ ที่ยะลาคือคาเฟ่
วิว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 
วิววิวก็คือหลักแบบ
สวยมาก
ร้อยล้านปะ
อืม
แบบยิ่งกว่าร้อยล้านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูคือให้ดูตรงนี้ก็อ่ะก็คือทางขึ้นอ่ะก็คือแบบชันเวอร์เวอร์ชันมากๆเลยนะคะ แบบกว่าจะขึ้นมาแล้วนี่ค่ะสามสาว
สวัสดีค่ะ
<laughs> เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปพาไปดูนะคะเป็นคาเฟ่ ก็คือแบบวิวคือแบบหลักล้านล้าน อ้า คิดดังๆว่าวิวสวยมาก คือแบบวิวสวยมาก ขึ้นมาก็คือชันมาก ไปค่ะไปนั่งกัน อืมก็จะมีแบบพวกของกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว ก็จะมีของกิน เหมือนอยู่อันนั้นเลย
เปิด
นี่เราอยู่เชียงใหม่แม่กำปองกันค่ะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ เราอยู่ไหนคะ
เอ่อ
อยู่ยะลานะคะ
อยู่ไหน
เป็นคาเฟ่ลับลับลับแบบลับมากแต่ดู ไป ร้านนี้นะคะชื่อร้านมัสซาเลหรือแบบภาษามาลายูบ้านๆเลยก็คือมาซาเล <laughs> มาซาเลนะคะก็แบบราคาไม่ได้แพงมากแบบไม่ได้แพงมากถึงขนาดนั้นค่ะราคาประมาณแบบสามสิบกว่าบาทสี่สิบกว่าบาทก็คือร้านน้ำแบบ วิวหลักล้านราคาหลักสิบแบบเออก็คือว่าแบบถ้าเปรียบเทียบกับคาเฟ่แบบที่อื่นอะ ที่แบบราคาแบบห้าสิบอัพอะแต่ที่เนี่ยก็คือสามสิบกว่าบาท ไม่ถึงสี่สิบมียี่สิบบาทก็มีอะไรเงี้ยแบบ ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะคะเป็นแบบชาวบ้านที่มาทำกันเองนะคะแล้วก็วิวสวยด้วยก็อยากแนะนำนะใครที่มายะลาไม่ควรพลาดแต่แต่ตอนขึ้นมานะคะก็คือว่าแบบมันชันมากแล้วก็มันสูงมากก็อยากให้ทุกคนอะระมัดระวังในการขึ้นมาบนภูเขานี้ด้วยซึ่งเราอยู่ยะลาใช่ไหมตัวเมืองยะลามาถึงมาถึงตรงเนี้ยตรงร้านเขาเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะอยู่ในกรมปีนังนะทุกคนเข้ามาในตัวเมืองกรมปีนังแล้วก็ขึ้นมาบนเขานี้เลยค่ะก็แบบเป็นแบบชาวบ้านซึ่ง <laughs> มันแบบ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าแบบตอนนี้อ่ะเป็นเวลา เวลาสี่โมงเย็นสี่โมงกว่าแล้วนะคะเกือบจะห้าโมงแล้วนะคะก็คนก็ทยอยกันมาแล้วก็เนี่ยค่ะข้างหลังเราก็จะเป็นร้านนะคะแบบร้านชิลๆเนี่ยค่ะ เป็นร้านนะคะ นี่เป็นเป็นร้านค่ะ แล้วเราก็อยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูวิวนะ เนี่ยค่ะ ก็คือเราก็สั่งน้ำมากินแล้วก็วิวแบบโอโอ วิวแม่กำปองเลยอะวิวแบบระเบียงวิวบ้านเราเลยเนี่ยค่ะว้าวว้าวเดี๋ยวหลอดวิว นะคะสวยมากแวะมากันได้นะคะที่ยะลาในกรมปีนังแล้วนะคะก็วันนี้หมดไปกับค่าใช้จ่ายนะคะวันนี้ วันเดย์ทริป จังหวัดยะลานะคะคือเราออกมาจากนราธิวาสเนี่ยประมาณสิบโมงกว่ามาถึงเนี่ยประมาณสิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงซึ่งเราไปกินร้านแรกก็คือร้านมากิชิซึ่งมากิชิอ่ะเป็นร้านที่อร่อยมากเราเรากินมาสามรอบแล้วทุกคนคือแบบอร่อยแล้วก็แบบของอ่ะมันสดมันเป็นแบบชาบูสายพานเลยอ่ะก็มันสดมันอร่อยมันกำหนดเก้าสิบนาทีนะทุกคนไปกินกันได้ราคาหัวละสามร้อยห้าสิบเก้าบาท คนหนึ่ง และหลังจากนั้นน่ะเราก็ไปคอลิเซียมซึ่งจะไปดูหนังแต่รอบหนังอ่ะมันอาจจะช้าก็เลยไม่ได้เข้าไปดูซึ่งคอลิเซียมเนี่ยก็มีพวกแบบเป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆในไม่ได้เล็กถึงขนาดนั้นนะคะก็จะมีทุกอย่างเลยในคอลิเซียมที่จังหวัดยะลาค่ะอยู่ตัวเมืองเลยแล้วถัดจากนั้นนะคะเราก็ไปคาเฟ่ค่ะคาเฟ่ในตัวเมืองยะลาซึ่งคาเฟ่ในตัวเมืองยะลาเนี่ยก็จะมีแบบมีเยอะนะคะเราก็เลยไม่ได้เข้าไปนะคะจะมีผู้คนเยอะเกินไปหรืออะไรต่างๆเราก็เลยมาคาเฟ่นี้ค่ะซึ่งคาเฟ่นี้ชื่อคาเฟ่มาซาและซึ่งมาลายูก็มาซาและอืม จะเอ่อห่างจากอยู่ในตัวเมืองยะลานะคะ มากรมปีนังประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงมาถึงนี่เลยค่ะ แล้วก็ทางก็จะชันนิดนึงนะคะ ก็ระมัดระวัง แล้วก็วิวก็สวยราคาพวกน้ำอะไรเงี้ยก็ถูกไม่ได้แพง บ๊ายบาย นี่นะคะเราก็มาละหมาด
ที่
<coughs> ที่ปั๊มที่ปั๊มปตทนะคะ
ปตท
ที่ยะลากรมปีนังนะคะ
ที่ไหน
ก็เพิ่งละหมาดเสร็จนะคะเราก็ละหมาดอัสรีแล้วก็รอละหมาดมักริบเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะปั๊มเนี่ยก็จะมีพวกเซเว่นมีออคาเฟ่แล้วก็มีแบบร้านอาหารแต่ไม่ได้ใหญ่เยอะมากนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะทุกคน
ระวังรถด้วยค่ะ
<coughs>
เฮ้ยโอ้เลยโย่ สวย
อะไรสวย
ท้องฟ้า
ไหนวะ
ท้องฟ้าในนี้
อ๋อโอ้ลูกเนี่ยค่ะเราก็มาละหมาดแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะปิดคลิปด้วยตรงนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสรุปค่าใช้จ่ายหลังคลิปนะว่าหมดไปเท่าไหร่หรือว่าเดินทางมายังไง แต่เราอ่ะเดินทางมาด้วยรถส่วนตัวอ้าวฝนตกเหรอบอกแล้วได้ยินฝนเมื่อกี้นะคะ
อุ้ย
ก็จบไปแล้วนะคะ กับคลิป one day กับยะลาวันนี้นะคะ ก็บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมติดตามด้วยนะ ก็วันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดอะไรก็กดไปเลยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ